Harley Davidson Pan America หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ Special นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสาม วิ่งน้อย หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพสวยงามนะแพนคันนี้เป็นรถที่น่าขับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคาลงมาเยอะมากๆแล้วนะ คุ้มค่านะครับ ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะ คู่มือนะครับกุญแจสำรองมีมาให้นะ เริ่มต้นที่ยางเลยได้เป็น Michelin วิ่งน้อยดอกเหลือนะครับ สภาพสวิงอาร์มสวยๆ ท่อแต่ง Screaming Eagle ปลายคาร์บอน ปี๊บศูนย์สามใบพร้อม rack ตรงรุ่นนะครับของ HD นะไล่มาเลยนะครับ ตัวรถสภาพเนียนนะน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยขยับเลย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ crash bar มีมาให้เรียบร้อย หม้อน้ำสวยๆ มากากาศหม้อน้ำ HD นะครับกันแข้ง HD มีมาเรียบร้อยเลยนี่ครับดูความสะอาดตัวรถนะ ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็น Brembo นะครับโช้คหน้าเป็น upside down ไล่มาที่ด้านบนเลยการ์ดแฮนด์มีมาเรียบร้อย ชิวหน้าแต่ง smoke นะ ไฟหน้าสวยงามเป็น แอล อี ดี ทั้งคันนะครับ มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้างนะ เนียนๆ สวยงามทุกจุดนะครับ ดูสภาพตัวเครื่องเดิมๆ สวิงอาร์มสวยๆ โซ่สเตอร์พร้อมใช้เลย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ เบาะสวยงามมากับสีถังสีเทานะครับ Gaunlet Grey Metallic นะ เกล็ด metallic สวยมากนะครับ วิ่งน้อย หกพันสิบสาม กิโลเท่านั้นนะครับ ประกงประกับไม่มีลอกไม่มีซีดนะ cruise control มีมาแล้วนะครับ อุดมือก็มีมาให้ด้วย ขอฟังเสียงท่อ Screaming หน่อยครับ ตัวรถสภาพดีมากพร้อมใช้งานนะครับ เราตั้งไว้ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหารถออกทริปท่องเที่ยวอยู่นะครับ อยากได้การขับขี่แบบไม่ซ้ำใครนะ คันนี้ราคาหายไปครึ่งล้านเลยนะครับ ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อย หกพัน กิโลเมตร เป็นตัว Special ด้วยนะ ห้ามพลาดเลยนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ